โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อน้องแหลอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อน้องแหลตอนนี้ก็อยู่เฮือนเพิ่นละตีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็พากันมาแต่ตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อหมูกระทะเลี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็มีทั้งน้องแหลเองแล้วก็เพิ่นละตีแล้วก็อ้ายทงเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าอ้ายทงเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ ก็บอกเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ตอนนี้เพิ่นละตีเพิ่นก็ยังสิล้างผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง เกียมล้างผัก โดยก็สิเข้าไปหาเพิ่นกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย บรรยากาศก็มืดๆครึ้มๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ป้าโต ในหัวเพิ่นก็มีแต่ผัก <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
ป้า
เดี๋ยวล้างผักก่อนเนาะ แล้วก็ตลาดบ่ได้ถ่ายคลิป
<laughs> มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ถ่ายตอนนี้ตลาดเนาะ
แม่น
เป็นหลายๆ
ผักก็งามๆพุ้น ผักหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะนะ
อันผักหยังก็ว่า ผักกาดขาว
เออ
แล้วก็มีเห็ดเข็มนำ
ผักอันนี้แหละ เวลาแบบก็ไปซื้อของกินอยู่บ้านธาตุ มีแต่เอาผักอันนี้มาขั่ว มาขั่วใส่ซี้นหรือว่าขั่วใส่กระดูก ยุงกัด
ยุงหลาย
ยุงหลายเนาะ
ส่งคนต้องนานๆ
อยู่เฮือนข่อยก็คือกัน ยุงหลายคือกัน บ่ให้ซอยบ่เนาะ
บ่ บ่ อันเพิ่นจับกล้องหั้นแหละ มาล้างอยู่ทางนี้ เพราะว่าบ่อนนั้นมันมีน้ำอันนั้น ล้างผักมันต้องใส่น้ำหลาย
ป้า ปุ๊ ซี้น
ซี้นแบบซื้อแบบเป็นอันนั้นเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเลย เพิ่นเอิ้นอันนั้น
แบบเพิ่นซอยเรียบร้อย ใส่ถุงขายเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยุงตัวใหญ่ๆเลย
ทางน้องแหล่ก็คือสิเป็นหวัดนี่แหละ แบบเสียงแหบๆ
เสียงบัวนั่น
จะว่าติดนำน้องบ่เนาะ
เด็กๆ นี่เขามานั่งเขาก็ครบไปเลย อันนี้สิเป็นเห็ดเข็มเนาะ เพิ่นสิ
เห็ดเข็ม
คือกันติเนาะ
แม่น สิเอิ้นแนวใดเนาะ
เอิ้นคือกัน
มันกะ เพิ่นว่าคือกันบ่
ใช่ ว่าซื่อๆ ไปทอดใส่แป้งแซ่บได้ มันสิกรอบๆ
แต่มันสิเป็นแนวใดเนาะ
แต่ว่าเฮากินมันมักกิน มันบอกอ้ายทงแหละ
บอกแล้ว
แต่เพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ แต่ว่าคาเวียกค่ะบ่จัก บ่มี เดี๋ยวจะสิมาล้าง ล้างผัก
มีกุ้งนำ
กุ้งทะเล อันนี้น่ะ เป็นเหล็กนะพี่น้อง มันจะเป็นอันนี้มีน้ำมันแน่ น้ำมันติดน้ำมัน เวลาเราอันนั้นมันจังบ่ติดหม้อ อันนี้มันสิเป็นแบบบ่มีน้ำมันปานใด มันมีสองแบบเนาะ
แต่ละเทื่อเราเคยกิน เราใส่น้ำมันเนาะ
เห็นว่าตัดตอนไป คักอันนี้ เดี๋ยวมาล้างผักก่อน
ไปลิ้นบนอื่นไปเป๊ปซี่ไป
นะแล้วก็ซอสต่อ
บรรยากาศดีเว้ยเฮือนเพิ่นนะ
มันจะ
แบบมัน
มันเงียบเลย
แบบข่อยมาเฮือนเพิ่นน่ะยังมีสัญญาณบัดเฮือนข่อยบ่มี
บ่อยากมีคนได้อันนี้ก็ได้
ติ เพิ่นอยากเข้ามา
เบื้องนั้นมันอันนั้น มันต้องมันทอบ่ถึงคือเพื่อนเพิ่นนั่นแหละ มันเลยได้อันนั้น ข้างล่างอยู่ที่
มีแต่ได้ใช้ทั้งพี่อาบน้ำอาบทั้งพี่แม่นบ่
บ่อาบอยู่ในห้องน้ำมันแปลงอันนั้นได้เลย
เออ
ยุงหลายๆเนาะเพื่อน จ้ะ ทงหนึ่งใส่ว่า10,000ถูกจากอันนี้
อืม
10กิน
ผักนี่ผัด 8,000 ผัดบง
ยุงมันกัดก่อน มันกัดแต่ทางหลังเลย
ผู้บรรยากาศยามแลงๆ5 โมง แบบเงียบๆเนาะ
เงียบเงียบบ่มี คน มันเป็นผักอันนั้นผักสายใส่
มาเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
ใส่ต้ม ไปไหนไปไหน
<laughs> อาบน้ำให้เลยบ่ไป
ผักมันก็หลายคักเนาะ มีแต่ผัก
ใบหน่อไม้นี่ก็หล่นลงมาอีกเนาะ ป้าล้างเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิล้างซีนล้างกุ้งบ่บัดนี้
ขั้นตอนแรกมาล้างชิ้นก่อนเนาะ กุ้งทะเล <laughs> อาหารทะเลวันนี้ได้กินอาหารแพง แพงเติบนะเนี่ย เดี๋ยวเอานี่มันออกก่อน หมวกมันนี่
<laughs> ตบยุงไผก็ตบยุงยุงครบ
แหนมก็ มาจับตีนก่อนนะ หลายเท่าใด แต่ว่ามันบ่นั่น มันเป็นยุงยามแลงนี่แหละมันมักมา
เอาหนวดมันออกติ
เอาออกแล้วเวลากินแล้วมันยาก
ติดคอ <laughs>
ในแขนเพิ่นน่ะยุงน่ะเลยขึ้นหลายแท้เนี่ย
ข่อยเป่าออกได้ข่อย
บ่
เป็นคนใจบุญ
มากัดข่อยก่อนเนาะข่อยตบคืนนะ
<laughs> กุ้งนี่ก็ตัวใหญ่ๆพู้
ใหญ่ ใหญ่เติบ เสียงไฟนะคือหาเลยนะ
คนเขาเจ้ามาแต่หากินติ
ขุดจิหล่อยังในบางทีกะ เขาจะไปช่วงแรงๆทางนี้นะมีอยู่ มื้อหน้าไปขุดจิหล่อบ่
อืม ไปไป
ได้เลยตื่นๆขุดมาไปหาหน่อไม้บ่ แต่ว่าหมองมันบ่มีขวยก็บ่มี เออบาดมือ ใส่นี่ก่อน กุ้งเพิ่นงามๆมื้อนี้เนาะแต่เก่ามันสิบ่อยากงามเด้
อืม
อุ้ย หนวดมันยังบ่เบิดอยู่
กุ้งสวยมาก ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
ตัวใหญ่
เรียบร้อยบ่บัดนี้
สิ
ต้องได้ล้างซีนอีกแม่นบ่
ล้างก่อน
แล้วก็เอือบแม่นบ่
น้ำเปื้อน
แม่นบ่เฮ้ย
เอือดนั่นแหละ ล้างบ่อยมันอัดกล่องอยู่แต่ว่าได้อย่างไรแหละ ล้างค่ะ เดี๋ยวมาล้างตัวนี้ก่อนเนาะ อันนี้เพิ่นแกะอะไรเด้ ปาดเลยบ่ หมูอีหยังเพิ่นเอิ้นวะหมูเพิ่นอีหยังก็ ลากว่าบ่ถึงเลย
หมูสามชั้นใช่ไหม
หมูสับ
แม่นบ่
มันแข็งเลยเขาต้องล้างก่อนละแช่ให้มันอันนั้น มันสิหลายโพดบ่เนาะ ตัวนั้นอีกเบิ่งเอาออกประมาณนั้นก่อน เฮ็ดไปเฮ็ดมาพัดไอ้ไผก็บ่มา
มาอยู่ติไอ้ธงเพิ่นก็มักกินอยู่หมูกระทะ
มักหั้นแหละ ปาดคือกัน ตัวนี้ผัดน้อยตัวนี้ แต่ว่ามันมีมันแบบเวลาเราเฮ็ดแล้วเรามันติดหม้อนะ นี่ ล้างเบิด เอือบคักเลย
อันนี้เป็นตอนแบบ
เดี๋ยวยาวๆคักเนาะ
ยาวๆแม่น
ตัดบ่เฮ้ยตัดครึ่งบ่
ตัดก็ได้
ยาวเนาะ
อืม
นี่เดี๋ยวว่าเออ
อืมลงหดมีดหน่อย
เห็นเห็น ยาวคักเลยเคียงก็ดำๆเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาตัวนั้นมามันยังเป็นเคียงเก่าได้โดนล่ะ
มันเป็นหยังดอก
กินเอง
<laughs>
กินเองก็อยากสะอาดหน่อยหนึ่ง ไปกินอยู่ห้างมันก็แบบจั่งใดเนาะบ่คือกินอยู่เรือนเราเนาะ
แม่น
อยู่ด้นหลายมันก็บ่อันนั้นก็เลยมาเฮ็ดกินเองซะ
คือซื้อมากินเองก็หลายหลายกว่าอยู่ร้าน
หลายแล้วก็มันก็คุ้ม
มีแต่แบบอยากสบายแบบบ่อยากอันนั้นซื่อๆอันจะไปกินนั่นอยู่ร้านหั้นนะ
บ่อยากเฮ็ดเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหยังติ
แม่นไปแล้วก็
ไปก็
สั่งแล้วก็จัดมาเลย เด็กเสิร์ฟ
อันนี้เราก็ได้กินอิ่มมันก็แพงเด้พี่น้องสมราคา ที่แน่แพงๆมันก็ อยากแข็งให้มันอันนั้นก่อน
ต้องแช่ก่อน
มันแข็ง อันนี้มันสิออกแบบนี้เลยถ้ามันออก เดี๋ยวให้มันออกเองมันเนาะ
อืม
มาไล่
เขาก็ใส่ตู้เขาเจ้าแช่ไว้เด้อยู่ในหั้นก็มีแต่มีคนไปซื้อเขาก็เอาออกมาให้
มันแข็งก่อน อันนี้มีน้ำมันอยู่ค่ะเลย อยู่ห่านน้อยหน่อย
<laughs> กินก็บ่อิ่มซ้ำ
บ่เคย
<laughs> สั่งมาสองสูตรกินบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย มันน้อยโพด
มันน้อยเดียว ยุงนี่กันเนาะ ตอนงามเลยเนาะ
อืม
คือสิได้กินไวโอ้ยอยากเลย
<laughs>
เจ็บท้องบ่คักมันได้มัน จีกมันแบบนี้มันจะออกจากกันเนาะ บ่ล้างมันเปื้อนบ่จัก ดูนี่ นี่ ไปล้างมือก่อนเนาะ ล้างมือก่อนนะ เอาไปเอือบขะนอแล้วก็เอือบอีหยัง เอือบรสดีเหมือนขะนอเนาะเคนอเข้ม ขะนอ ว่าออกมาถือก็ตาย
คือ
แต่เขามีมันจะที่อยู่หรือบ่เนาะ
ฮะ
ว่าเพิ่นบ่ได้ยันบ่อยู่เนาะ
อืม
พี่ก็ทันถ้ามันค่ำก็บ่ทันเพิ่นไปเวียก อยากบ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่เป็นหยัง
ปั่น เราค่อยปั่นน้ำนี่ออกได้
<laughs> ฮะ
เราถามเพิ่นบ่เป็นหยังบ่วะ
เออ
เป็นหยัง น้องหยองยานางก็กินมาแล้ว
โอ้ บ่เป็นหยังดอกล้างมืออยู่
ว่าหลายคักเลยเนาะ
แม่น
อยู่ห้างนี่จักสิว่าส่ำใดอันนี้ บ่ได้บุหรี่นะพูดความจริง บอกมันแข็ง มันต้องแบบนั้น มันแข็งๆเนาะ
แช่ก็โดนเติบเนาะ
มันบ่เป็นแผ่น ถ้าบ่นั่น
ผัก
กองอะเนี่ย มันเป็นแผ่นงามๆ มันจักเพิ่นหั่นแนวใดเนาะ
แม่น บ่ได้ซื้อหลาย มีแต่กุ้งแล้วก็ซี้น แล้วก็ผัก แล้วก็
มีฮอทดอก
เห็ดเข็ม แล้วก็ฮอทดอกถุงหนึ่งเนาะ
อยู่ในพุ้น
แล้วก็แจ่ว
แบบมันเป็นสำเร็จ แต่เฮาก็ได้มาเฮ็ดหน่อยหนึ่ง
สำเร็จรูป
ยังแต่น้ำนั่นแหละ ตอนยังต้ม
เงียบห้างแบบสงบแฮงเลย <laughs> เฮือนเพิ่นน่ะ
เงียบเลย
เงียบคักอีหลีนะ
อ้าว แข็งเลย
เฮือนข่อย โอ้ มีแต่เสียงเพลง มีแต่คนม่วน
ฟังเพลงมันสินิดหน่อยติ
แม่น
ม่วนอยู่ดอก
อีกหน่อยก็อึกกระทึกอยู่
อ้าว มันหลายคนหยอกกัน แข็งอันนี้ยังบ่เซาอยู่ น้ำหน่อยคนบ่หน่อย ไปแล้วก็ไปเอือบใส่นี่ เอือบเค็มๆ <laughs> ถ้าให้มันเปื่อยออกจากกัน บ่เปื่อยเนาะ อยู่บรรทัดจะขายได้นี่นะ
แม่นบ่
ขาย มันเป็นสำเร็จรูปแล้ว เพิ่นก็ขายอยู่เห็น มันบ่นั่นเนาะ แกะออกจากกันก่อน คือแข็งแท้วะ เอาไปที่
เสร็จแล้วใช่ไหม
ได้ขาแต่หมูตัวนี้แหละมันแข็ง
ยังแต่หมูที่ว่ามันแข็ง
เนี่ยมันก้อนเขาทางในพุ้นอันนี้นะ เฮ็ดจั่งใดวะ
<laughs> น้ำกระเด็น แบบมันๆ เลยเนาะ น้ำ ยุงครบอีกแล้วบ่
ครบอยู่
ยุงก็หลายเลยเนาะ
หลายหลาย เต็มเลย นี่ แบบนี้แหละ เพิ่นใส่ช่องแข็งมันเลยแข็งคักเลย คือหลายแท้
กินเบิดอยู่บ่เนาะ
บ่มีคนมาก็บ่เบิด เฮ็ดไปให้แม่เพิ่นได้เนาะ โอ้เฮ้ย
โดยเนาะเรียบร้อยแล้วบาดนี้ มีแต่ไปเอือบซีน ปู้หู เพื่อนเพนละตีเพิ่นของปลูกเต็มสวนบ่แม่นเต็มสวนเต็มแคมหัว มีฮอดต้นมะขาม ปู้ บรรยากาศก็ได้พู้ดีดี เงียบๆค่ะกะลี อ่ะ ตอนนี้กำลังสิเอือบเนาะ
เอือบหมูเนาะ
แม่น
เอาสองห่อตัวนี้ก็ได้ เป็นเกลือหมาทางนั้นกะ เดี๋ยวสิมาเอือบใส่ผงชูรส ก็หลายเติบเนาะเลยใส่หลายๆหน่อยนึง เกลืออันละ น้ำตาลนี่ใส่นิดเดียวมันสิไหม้
ใส่น้ำตาลหลายมันติดหม้อเนาะ
มันเฮ็ดให้ไหม้ไวแม่เพราะว่าสิเฮ็ดให้ซีน
ติดหม้อพร้อมไหม้ไวพร้อม
ใส่พอมีกลิ่น
ก็มีกลิ่นหวานๆนิด
แล้วก็ แม่นว่าน้ำมันหอย
ๆแม่นแล้วหูมันก็มีอยู่เด้
บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดเด้ เอือบๆใส่เนาะ แล้วก็เอา
ถ้าออกมาทางในก็อยากมืดๆหน่อยๆหนึงเป็นสีมัว
ของรสดีเลยนี่ คิดว่าบ่มีเลย คิดว่าบ่มีเลยซื้อ
ๆเอาไว้ก็ได้
มันสิเค็ม บ่แม่น มันบ่เข้ากันแต่ว่าเห็นแบบนี้เนาะ
ซาวบัดนี้
ว้าตัวอย่างน้ำค่อย
หอมๆเลยอ่ะ
หอมเนาะ
แม่น
แต่บ่ใส่ถุงมือเดี๋ยวสี
หอมมัน
สีมือก่อน
หอมน้ำมันหอยหั้นนะ
น้ำมันหอยแล้วก็หอมรสดี ถ้าเราเห็นแบบนี้มันบ่เข้ากันเด้
อืม
ยี่ห้อคนเดียวก็จะว่าเห็นแบบนี้เนาะแต่ว่าใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยาง
มีมือขาวๆอยู่ได้ มือก็หลายนี่เขาต้องเห็นแบบนี้ ໂອ້ ຫຼາຍແຮງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນໂລບໍ່ຈັກ.
<laughs> 10 ໂລບໍ່ເພິ່ນເວົ້າ.
ໄດ້ເປັນໂລບໍ່ຈັກ.
ເອີ.
ມັນຫຼາຍເລີຍ. ເຮັດແບບນີ້ ມັນຈັ່ງຊິແບບນ້ຳນົວຂອງໝູ <laughs> ມາປະສົມ
ເຂົ້າກັນຕິ.
ກຸ້ງນີ້
ไม่ได้เอือบจ้า
ເບື້ອງຫຼັງຂອງການເຮັດໝູກະທະ.
ມີລະບົບໄຟບັດນີ້ ໄປດັງໄຟ.
ຜັກກັນເນາະ ເຕັມຊາມໃຫຍ່ເລີຍ. ເອົາ ລືມເອົາມີດອອກ. ເອືອບໝູໄວ້ແລ້ວ ກໍປະມານໂລໜຶ່ງ ຮູ້ຈັກເນາະ. ແລ້ວກໍແຈ່ວຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ ແຈ່ວໝູກະທະ. ອັນນີ້ຊິເປັນແຈ່ວໝູກະທະ ແບບຊື້ມາສຳເລັດເລີຍ. ນ້ຳຈິ້ມ ນ້ຳຈິ້ມ ຈະເປັນອັນເຮັດເນາະ ຊີມ ສ່ວນປະສົມ ຕ້ອງມີໝາກເຜັດ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ມີເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຮຽບຮ້ອຍ ດຽວມາອັດໄວ້ບັດນີ້. ທາງນັ້ນກໍດັງໄຟຢູ່ເນາະ ເພິ່ນດັງໄຟຢູ່ນອກພຸ້ນ ປິດເຕົາ. ໄຟໃສ່ນະ.
ມີອັນພໍ່ບອກ <laughs> ມີອັນລ່ອນ ເອີ ເຫັດກໍຍັງຢູ່ເນາະ. นั่งอยู่นี่ตรงนี้ใช่ไหม
ດຽວຊິໄປກຽມກິນກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ດັງໄຟຕົ້ມນ້ຳຊຸບ. ດຽວຄລິບນີ້ກະເພິ່ນກະຊິຈົບຄລິບແລ້ວນະວະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ກະມີແຕ່ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍໃຈດີເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະລ້ຽງເຮົາສອງຄົນກິນນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ບອກອ້າຍທົງເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາຫຼືບໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍາກວຽກ ມີແຕ່ໃຫ້ເພິ່ນຂອບຄຸນຂອບຄຸນເນາະ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນນຳກັນ. ໂດຍ ກະຂໍຂອບໃຈອ້າຍໃຈດີເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່າມີນ້ຳໃຈລ້ຽງໝູກະທະເຮົາສອງຄົນ. ກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ. ອ້າຍໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາອ້າຍຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ສາທຸ.
ໂດຍ ກະທາງນ້ອງແຫຼຂໍຂອບໃຈທາງອ້າຍໃຈດີທີ່ວ່າຝາກເງິນມາລ້ຽງສູ່ເຮົາ ກະຂໍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍເດີ ສາທຸ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຈຶ່ງແຈ້ງອອກມາແຕ່ເຮືອນຄົວແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຊິກຽມໄປກິນກັນແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍນອກຈາກຄລິບນີ້ກະທາງນ້ອງແຫຼກະຊິຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ ກະພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້ານ້ອງແຫຼເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ໂດຍຂອບໃຈທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັບຊົມຄລິບຂອງນ້ອງແຫຼຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ໂດຍຈາກຄລິບນີ້ທາງນ້ອງແຫຼກໍຊິຂໍລາໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.